สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤศจิกายนของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีมกรค่ะ มีพฤษภแล้วก็มีกันย์ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรพฤษภหรือว่ากันในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองนะคะ มีคนได้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะ โอเค มา ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบความสัมพันธ์ รูปแบบความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินก่อน เป็นยังไงมีไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ มีเจ็ดเหรียญ มีมูน อืม มีสี่เหรียญ มีเฮโรแฟนต์มีหนึ่งไม้ โอเค มี Strength โอเค อย่างแรกมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องได้ คือ เนเจอร์ของธาตุดินน่ะ พี่มีความรู้สึกว่าธาตุดินจะไม่ค่อยทำอะไรที่ ที่ตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำไปแล้วได้อะไรอ่ะ เออ ธาตุดินจะเป็นธาตุหนึ่งที่เหมือนต้องมีเหมือนตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็ต้องตอบได้ด้วยว่าทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร คุณจะใช้หลักเกณฑ์อะไรแบบเนี้ยในการตัดสินใจในหลายๆด้านของชีวิต รวมถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์มันก็ขาดไม่ได้ มันเป็นนิสัยของคุณ ที่เวลาคุณทำอะไรแล้ว คุณจะต้องเหมือนหาคำตอบให้ตัวเองให้ได้ว่าอย่างน้อยอะทำเอาสนุก ทำเอาขำ ทำเอาฮา หรือว่าทำแล้วได้ประโยชน์อะไร คือมันต้องมีคำตอบกับตัวเอง ความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกัน มันมีเรื่องของการลงทุนในความสัมพันธ์นะคะ มันมีเรื่องของผลประโยชน์ในบางเคสเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกเหมือนลองดูซิว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันโอเคมากกว่าไม่ชัดเจนได้หรือไม่ เพราะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธาตุที่ไม่ชอบความไม่ชัดเจนนะคะ เป็นลักษณะประมาณนั้น ไม่ชอบเวอร์ชันคลุมเครือ ไม่ชอบเวอร์ชันคลุมเครือนะคะ ส่วนใหญ่พี่มีความรู้สึกพลังงานของความเด็ดขาด และพลังงานของความแน่วแน่ มันมักจะอยู่ในธาตุไฟกับธาตุดิน จะไม่ค่อยอลุ่มอล่วย หรือแบบ เจ็บน้อยๆ ไม่ค่อยกล้าเจ็บ จะไม่ค่อยเหมือนธาตุลมกับธาตุน้ำเท่าไหร่ ลมกับน้ำยังมีความอลุ่มอล่วยนะ ยังพอคุยกันได้ ยังพอปรับได้อะไรเงี้ย แต่ธาตุดินกับธาตุไฟจะเป็นธาตุที่แบบ ให้รู้เรื่องไปเลยอะไรประมาณนี้ นะ เพราะฉะนั้นจากที่เห็นเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ประมาณเนี้ย เคสต่อมา คุณอาจจะกำลังถามถึงใครสักคนที่เหมือนแบบสร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณเมื่อคุณไปย้อนถามถึงความรักที่ไรอ่ะ คุณน่าจะนึกถึงใครสักคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกไม่ต้องมีก็ได้คู่อ่ะ มีความมั่นคงไว้ก่อน เอาเงินไว้ก่อน เพราะว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ มันมีความไม่ชัดเจนอ่ะ เหมือนอย่างที่บอกพอมันไม่ชัดเจนปุ๊บอะมันก็จะไม่ใช่นิสัยคุณละ คุณไม่ได้ชอบความไม่ชัดเจน คุณไม่ได้ชอบความ คลุมเครือ คุณไม่ได้ชอบอะไรที่มันไม่รู้ซ้ายรู้ขวาอะไรเงี้ย คุณน่าจะนึกถึงคนคนนั้น แล้วก็พอนึกถึงความสัมพันธ์นี้ได้อะ มันเลยเป็นลักษณะที่เหมือนในเวลานี้ขอ ขอเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่จับต้องได้ไปก่อนดีกว่า ขอเลือกจะโฟกัสกับสิ่งที่ที่คุณควบคุมได้ control ได้ไปก่อนดีกว่า รู้สึกอย่างนั้น โดยเฉพาะโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน การเริ่มต้นใหม่ การเรียนต่อ โอกาสในชีวิตอะไรประมาณนี้ รู้สึกว่าอย่างนั้นนะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ชาวธาตุดิน เออ มีชาว อาจจะมีชาวมีน ชาวพฤษภ แล้วก็สิงห์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในตรงนี้นะคะ อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่หน่อยนะ ความรู้สึกของคุณค่ะ ธาตุดิน คุณรู้สึกไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ธาตุดิน มีไพ่ Hermit มี Hermit มี Hierophant มีเก้าเหรียญ King ถ้วย King เหรียญ อะไร King ไม้ โอเค แล้วเขารู้สึกไงกับคุณนะธาตุดิน เขารู้สึกไงกับคุณ หนึ่งดาบ มีหนึ่งดาบ มีสองเหรียญ มีไพ่สี่เหรียญ มีไพ่แฮงแมน โอ้ มีห้าถ้วยด้วยอ่ะ แล้วก็มี Star ไพ่แถวบนค่ะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ามันยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง ขออนุญาตขยับนะ เอ่อ จากในหน้าไพ่แล้วเราเอาเคสแรกกันก่อน เคสในความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่เรามีความรู้สึกว่าเราหงุดหงิดกับความไม่ชัดเจนของใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะ เออ จากที่เห็นคุณก็มีความรู้สึกเออคนนี้ก็เป็นคนดีนะ เขาก็เป็นคนดี เขาเป็นคนดีมีมารยาทคนหนึ่ง เขาก็มีความสุภาพดี ก็โอเคแหละ ในความสัมพันธ์ เขาก็ เป็นคนโปรไฟล์ดี เป็นคนที่ถ้าสมมติว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็เป็นหนึ่งในคนที่สามารถพัฒนาได้ แถมยังเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรใกล้เคียงกับเรา มีคิงไม้ควีนไม้ พี่รู้สึกว่าชาวธาตุดินถ้าเวลาคุณเลือกใคร คุณจะเลือกใครสักคนที่ไม่ได้แบบอาศัยแค่เรื่องความรู้สึก คุณจะเลือกจากสิ่งที่มันมองเห็นได้ก่อน การขยัน การประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรที่มันวัดออกมาได้เป็น เป็นตัวเลข หรืออะไรที่มันวัดออกมาได้เป็นรูปธรรมอ่ะ เออ ธาตุดินจะเลือกจากอันนั้นก่อน ในความสัมพันธ์นี้คุณก็มีความรู้สึกเช่นกัน ว่าเออคนนี้เขาก็ดีนะ ก็โอเคแหละ อืม ก็โอเคแหละ ก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ ถามว่าคุณชอบเขาไหม พี่ว่าคุณไม่ได้รังเกียจเขา นะคะ คุณไม่ได้รังเกียจเขาหรอก แต่คุณน่าจะมีอะไรหลายอย่างที่ยังต้องโฟกัสอยู่ในเวลานี้ เพราะว่าพอตัดมาที่หน้าไพ่ตรงเขาเนี่ยนะ ส่วนหนึ่งอะในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้ถ้าคุณมาเจอเขาในตอนที่ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขาที่เลิกจากความสัมพันธ์ครั้งเก่ามา คือเลิกมานานแค่ไหนไม่รู้ แต่พี่มีความรู้สึกว่า มันมีคนเสียใจกับความสัมพันธ์อยู่ มันมีคนที่ยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่ หมายความว่าอาจจะเป็นคุณที่ยังไม่ลืมคนเก่า หรือเขาที่ยังไม่ลืมคนเก่า ซึ่งการได้มาเจอคุณน่ะ มันอยู่ในจุดที่เหมือนเยียวยาใจ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถลืมคนเก่าได้ หรือเขาอาจจะเฮิร์ตตรงที่เขาพยายาม มากๆในความสัมพันธ์ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ขึ้นแท่นสักที อันนี้ก็เป็นไปได้ นี่คือเคสที่หนึ่ง สำหรับ สำหรับเคสของคนที่ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะปัจจุบันนะ ที่รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของคนเก่า <coughs> ปัญหาเรื่องของคนเก่า ปัญหาที่ ไม่คุณก็เขายังไม่ลืมคนเก่า แล้วเหมือนแบบยังคอยเอาความสัมพันธ์ณปัจจุบัน ที่เป็นระหว่างคู่คุณกับเขาเนี่ยมาเปรียบเทียบ ว่ายังไงจะไปต่อดีไหม ยังไงหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ เคสต่อมา โอ้ยพี่เมย์ เคสต่อมาความสัมพันธ์ที่เป็นเวอร์ชั่นคนเก่า อันนี้คือคนเก่า เพราะมันมีหน้าไพ่โสดขึ้นมาด้วยอะในตอนแรกที่พี่อ่านพลังงานไปอะ เออ พี่มีความรู้สึกว่าพอไพ่มันขึ้นเก้าเหรียญน่ะ คุณรู้สึกว่าคนนี้เขาก็เป็นคนดี ก็ยังยืนยันอยู่ว่าคุณก็รู้สึกว่าคนนี้เขาเป็นคนดี ก็ดีแหละ ก็ดีแหละ ก็ถ้าเขารักเราก็ดีแหละ อะไรเงี้ย แต่พี่มีความรู้สึกว่ามัน บางครั้งมันอาจจะไม่มากพอที่จะทำให้คุณ ทิ้งชีวิตณปัจจุบันที่มีอยู่ ไพ่เก้าเหรียญมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าไม่ต้องมีสิบเหรียญฉันก็มีความสุขได้ ไม่ต้องผูกพันกับใครเป็นพิเศษฉันก็มีความสุขได้ ขอแค่ฉันมีตัวเอง ขอแค่มีงานทำ ขอแค่มีเงินใช้ ขอให้ได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากที่จะใช้อะไรอย่างเงี้ย เก้าเหรียญเป็นลักษณะไพ่แบบนั้นอะซึ่งแบบ ไม่ต้องมีคู่ก็ได้ ซึ่งณปัจจุบันอะถ้าคุณกำลังอยู่ในจุดนั้นอะพี่ว่าคุณโอเพนประมาณนึง คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้ แต่คุณ แต่พี่แอบมีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณพิจารณา มากกว่าในเรื่องของการที่ เขารักคุณ เขาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย มันคือเรื่องของสิ่งที่เขาเป็น หรือสิ่งที่เขามี อะไรอย่างเงี้ย เช่นเขาทำงานอะไร เขามีนิสัยยังไง เขาใช้ชีวิตยังไง อะไรประมาณเนี้ย คือหลายๆอย่างมันต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างถูกต้องตามครรลองคองธรรม แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าคุณ ถ้าคุณแพ้ให้คนคนนี้นะ ด้วยจังหวะหน้าไพ่ลักษณะประมาณเนี้ย คุณแพ้ให้ความเก่งของเขา คือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความรู้เยอะ หรือเป็นคนที่อยู่ในสาขาวิชาสายงาน หรือในอาชีพใดๆ ที่คุณค่อนข้างยอมรับความสามารถ ของเขาเป็นเวอร์ชันนั้น ซึ่ง พอคุณยอมรับความสามารถของเขาใดๆแล้ว คุณก็จะมีความรู้สึกว่า เออ คนนี้โอเคนะ ถ้าคุณจะเลือกใครอ่ะ เพราะจากหน้าไพ่มันดูเป็นไพ่ที่เลือกมาจาก เลือกมาจากสิ่งที่มันจับต้องได้อ่ะ มากกว่าสิ่งที่อยู่ คือ คือภายในใจ เพราะภายในใจมันจับต้องไม่ได้ มองไม่เห็นใช่ไหม เนี่ย จากหน้าไพ่พี่อ่านแบบนี้นะ อ่ะ ต่อมา แต่ อ่ะ พี่เมย์มีแต่ แต่ถ้าถามว่า อย่างที่เคสที่สองที่พี่บอก พี่มีความรู้สึกว่า ถ้าชีวิตคุณณปัจจุบันอ่ะ คุณมีความรู้สึกแบบ แฮปปี้กับชีวิตที่เป็นโสดของคุณน่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีความรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้ คุณก็รู้สึกว่าเขาดี แต่คุณไม่ได้แบบ ไป take action ใดๆ พี่รู้สึกอย่างนั้น ด้วยหน้าไพ่นะ คุณไม่ได้ไป take action ใดๆ คุณอยู่ของคุณนิ่งๆอ่ะ เหมือนคุณแฮปปี้กับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว เพราะพอหน้าไพ่ข้างล่างของเขาอ่ะ มันเป็นหน้าไพ่ที่เหมือนเขาตกผลึกได้บางอย่างในความสัมพันธ์ว่าเขาพลาดอะไรไป สักอย่าง เขาปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวนานเกินไป จนคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วมั้ง มันอาจจะเป็นรักครั้งเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วปัจจุบันมันอาจจะยังมีการบล็อกการปิดกั้นหรือมันไม่สนิทกันเหมือนเดิม มันไม่ได้บล็อก มันไม่ได้ปิดกั้น แต่มัน มันไม่สนิทเหมือนเดิม พอมันไม่สนิทเหมือนเดิมมันจะเข้าไปก็ไม่ได้ นึกออกใช่ไหมคะ ยังรอ ยังรอการให้อภัย ยังรอการขอโทษ ยังรอ หรือถ้าไม่ได้เป็นการให้อภัยหรือขอโทษ มันคือช่วงการนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่ ที่เคยมี อืม คือ มันนึกขึ้นได้ในวันที่เหมือนแบบ ความสัมพันธ์นี้มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค ถามว่าเขามานั่งคิดได้ตอนไหน คิดได้ตอนที่มันเป็นเรื่องค้างคาในใจอะ ค้างคาในใจ หนึ่งในความสัมพันธ์ที่เสียไป มันไม่แปลกนะ ที่ถามว่าทำไมคนคนนี้เขาคิดได้ ด้วยหน้าไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย Hermit ก็ดี Hierophant ก็ดี King ไม้ อย่างเงี้ย ถ้าเราตัด King ถ้วยออกไปนะ Hermit Hierophant King เหรียญ King ไม้อะ มันเป็นไพ่ของคนมีตรรกะ อืม ของคนมีตรรกะ คนมี logic คนที่เขาแบบอยู่ในโหมดของการที่เรา เรามั่นใจว่าคนคนนี้คิดได้ ใช่ พี่ถึงอ่านว่าคนคนนี้เขาคิดได้ เขาคิดได้จริงๆว่าเขาสูญเสียอะไรบางอย่างไป และเขารู้สึกค้างคากับ กับความสัมพันธ์นี้ มันถึงมีไพ่ของการเสียใจขึ้นมา และเขาเห็นจริงด้วยนะ จากไพ่หนึ่งดาบที่ขึ้นน่ะ เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าไง มันไม่ใช่แบบ มีคนที่คิดได้ก็มี และแน่นอนมันย่อมมีคนที่คิดไม่ได้ อยู่แล้วในความสัมพันธ์ แต่คนนี้คิดได้ อืม อ่ะ ไปดูสิ การ take action ในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ ชาวธาตุดิน เขาคนนั้นจะ take action อะไร มีคิงไม้ take แน่ คิงไม้อ่ะ คิงไม้เป็นไพ่ตัว take เลย คิงไม้ คิงไม้เด็กไม้นะคะ ไพ่ของการแสดงออกนะคะ The Fool ค่ะ The Moon ค่ะ Knight ไม้นะคะ แล้วก็ Hangman พี่ว่าเขาจะหาวิธีแก้ไข สถานการณ์บางอย่างในความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคนที่อยู่ณปัจจุบัน พี่ว่าเขาก็จะหาโอกาสในการมาเจอคุณนะ เพื่อที่จะคุย เพื่อที่จะสื่อสาร เออ ตอนนี้เป็นไงแล้วมั่ง อะไรอย่างเงี้ย มาเจอกันหน่อยซิ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเลยอ่ะ ค่ำๆเจอกันก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย แบบหลังเลิกงานอะไรก็ว่าไปใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นเคสของคนเก่า พี่ว่าเขาก็จะหาวิธีสื่อสารมา พี่เมย์มองไม่ค่อยเห็นดูใส่แว่นก่อน เออ ชัดละ มอง คือเขาเรียกว่าจะหาวิธีในการสื่อสารมานะคะ แล้วก็ มาพูดมาคุยมาเจรจา เนี่ยมันเป็นไพ่ของการ take action เลย เพื่อที่จะแก้ไขความค้างคา เขาคงมีความรู้สึกมันค้างคาจริงๆอ่ะ มันคงมีความคาใจ ก็มันคาใจข้างในลึกๆประมาณนั้น แล้วก็ถ้ายิ่งเป็นคนเก่าอ่ะ ก็ยิ่งชัดเจนเลยว่าเหมือนแบบอาจจะหาวิธีบางอย่าง ในการเจรจา แต่ว่าอาศัยในช่วงจังหวะด้วยนะ ว่าจังหวะไหนที่จะสามารถคุยได้สื่อสารได้ อาจจะยังต้องดูว่ายังพอคุยกันได้หรือเปล่า แต่คนคนนี้มองแล้วไม่ได้อยากเทความสัมพันธ์เนี้ย แนวโน้มค่ะ อืม สิบเหรียญ เห็นไหม มีสิบเหรียญ มีเจ็ดไม้นะคะ มีหนึ่งถ้วยนะคะ มีสตาร์ค่ะ มีเจ็ดเหรียญ แล้วก็มีไพ่ Justice มีคนคิดมากนอนไม่หลับกับความสัมพันธ์นี้ จึงต้องมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจน ในความสัมพันธ์นี้คนที่ยังคบกันอยู่เนี่ย เอ่อ และยังลืมคนเก่าไม่ได้ พี่ว่าเขาจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้น ชัดเจนสบายใจได้ คนเก่าคงไม่อยู่แล้วล่ะ เขาคงจะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ซึ่งนั่น ซึ่งถ้านั่นคือคุณนะ ก็จะเปิดใจให้กับความรักความสัมพันธ์ใหม่ พยายามลืมเรื่องเก่าค่ะ พยายามเคลียร์ปัญหาครั้งเก่า เททิ้ง เทได้เททิ้ง แล้วก็ลงเอยกับความสัมพันธ์ณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ว่าโอเค คนเก่าก็คือคนเก่านะ แต่ถ้าปัญหาคนเก่ามันอยู่ที่เราเนี่ย คุณต้องไปเคลียร์เองนะ และให้รู้ว่าเนี่ยคือคนปัจจุบันของคุณ เคสต่อมาถ้านี่คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนเก่า ซึ่งคนเก่าณปัจจุบันไม่ได้อยู่กับเราตรงนี้นะ คนเก่าคืออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ในโลกอะ แต่คนนี้มีความคิดถึงคุณ จากในหน้าไพ่อย่างที่บอกมันจะมีการ take action บางอย่างมาจากทางฝั่งเขานะคะ ซึ่งในแนวโน้มอะ มันก็มีแนวโน้มที่เขาจะหยิบยื่นอะไรบางอย่าง ข้อเสนอบางอย่างมาหาคุณนะ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ผูกพันนะ สิบเหรียญ การเป็นครอบครัว การทำงานด้วยกัน การกลับมาเจอกัน คราวนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะวางเขาไว้ในสถานะไหน สะดวกใจไหมเป็นคนรัก สะดวกใจไหมเป็นครอบครัว หรือสะดวกใจไหมที่แบบเออ ก็เป็นแค่เพื่อนก็ได้ just friend ก็แล้วแต่ แต่เขามาแบบจริงจังและชัดเจน อืม เพราะฉะนั้นอะในความสัมพันธ์เนี้ย มันสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามันไปต่อได้อะ แต่มันไปต่อได้ในฟิลไหนอะ มันขึ้นอยู่กับของเก่าเจ็ดเหรียญ ของเก่าประวัติเดิมที่สะสมกันมา คนบางคนเกิดมา เราอาจจะมาเจอกันเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกัน แต่คนบางคนมาเพื่อจะเป็นคู่ชีวิตมันแล้วแต่ อืม คราวนี้เราก็ขึ้นการเช็คประวัติแบ็คลิสต์ก็ขึ้นอยู่กับประวัติของแต่ละคู่นะคะ ไปพิจารณาเอา เพราะว่ามันเป็นหน้าไพ่เนี้ยมันเป็นเชนความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้หลุดไปจากไหนอ่ะ มันสามารถไปต่อได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกเอาคนนี้ไปวางไว้ตรงไหนเท่านั้นเอง นะ เพราะสิบเหรียญมันเป็นไพ่ strong connection ไง ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤศจิกายนของชาวธาตุดิน หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ